หัววัดรังสี หัววัดรังสีชนิดเรืองแสงก๊าซ ก๊าซที่ใช้ในหัววัดรังสีเรืองแสงจะใช้ก๊าซเฉื่อย เช่น ซีนอน ฮีเลียม เป็นต้น หลักการทำงานของหัววัดรังสีชนิดเรืองแสงในก๊าซ เมื่อกัมมันตรังสีผ่านเข้าหัววัดจะทำให้โมเลกุลของก๊าซอยู่ในสถานะกระตุ้น เมื่อกลับสู่สถานะพื้นจะคายพลังงานออกมาในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในช่วงความยาวคลื่นของอัลตราไวโอเลต แทนที่จะเป็นช่วงของแสงที่มองเห็นเหมือนสารเรืองแสงที่เป็นอนินทรีย์และอินทรีย์ ข้อดีของหัววัดรังสีชนิดเรืองแสงในก๊าซ มีการตอบสนองไวมาก สามารถดัดแปลงได้ทั้งขนาด รูปร่าง ตามความเหมาะสมของการวัดสมบัติของก๊าซที่ใช้ดังแสดงในตาราง ตัวอย่างเช่น ก๊าซซีนอน ความยาวคลื่นเฉลี่ย 325 นาโนเมตร จำนวนโฟตอนที่มีความยาวคลื่นมากกว่า 200 นาโนเมตรต่อ 4.7 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ของแอลฟา มีค่า 3,700 นาโนเมตร ฮีเลียม ความยาวคลื่นเฉลี่ย 390 นาโนเมตร จำนวนโฟตอนที่มีความยาวคลื่นมากกว่า 200 นาโนเมตรต่อ 4.7 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ของแอลฟา มีค่า 1,100
หัววัดรังสีชนิดสารกึ่งตัวนำ หัววัดรังสีชนิดสารกึ่งตัวนำทำงานคล้ายๆกับหัววัดรังสีชนิดบรรจุก๊าซ อาศัยประจุพาหะ คือ อิเล็กตรอนกับไอออนบวก ในสารกึ่งตัวนำประจุพาหะ คือ อิเล็กตรอนกับโฮล หัววัดรังสีชนิดสารกึ่งตัวนำ ส่วนใหญ่ทำจากซิลิคอนและเจอร์เมเนียม ข้อดีของหัววัดรังสีชนิดสารกึ่งตัวนำ มีการจำแนกพลังงานสูง ทำให้สามารถจำแนกพลังงานของรังสีที่ตรวจวัดได้ดี และข้ออื่นๆ ดังต่อไปนี้ 1. มีการตอบสนองเชิงเส้นระหว่างความสูงของสัญญาณไฟฟ้ากับพลังงานของรังสีในช่วงพลังงานกว้าง 2. มีประสิทธิภาพการวัดสูงสำหรับในขนาดจำกัด 3. สามารถจัดระบบการวัดแบบต่างๆ ได้หลายแบบ 4. การให้สัญญาณใช้เวลาสั้นกว่า 5. สามารถใช้วัดในสุญญากาศได้ 6. ไม่ไวต่อสนามแม่เหล็ก
สมบัติทางไฟฟ้าของตัวนำ ฉนวน และสารกึ่งตัวนำ ตัวนำไฟฟ้า คือ วัสดุอยู่ในสนามไฟฟ้าแล้วมีกระแสไหลในวัสดุนั้น สารกึ่งตัวนำ เซมิคอนดักเตอร์ คือ ที่อุณหภูมิต่ำไม่มีกระแสไหลแต่อุณหภูมิสูงจะมีกระแสไฟฟ้าไหล สารกึ่งตัวนำแบ่งออกเป็น 2 ชนิด 1. ชนิด N-type พาหะคืออิเล็กตรอน 2. P-type พาหะคือโฮล รอยต่อ PN รอยต่อของ PN ทำให้อิเล็กตรอนและโฮลมีการเคลื่อนที่ด้วยเหตุผล 2 ประการ คือ 1. อิเล็กตรอนและโฮลจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงกว่าไปยังบริเวณที่ความเข้มข้นต่ำกว่าเรียกว่าการแพร่ 2. ภายใต้สนามไฟฟ้าทั้งอิเล็กตรอนและโฮลจะเคลื่อนที่ทิศทางตรงกันข้ามกัน หัววัดชนิด Surface Barrier ทำจากซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์สูง ทำเป็นสารกึ่งตัวนำชนิด N ส่วนเป็นชั้นบางๆ ที่ผิว ส่วนขั้วไฟฟ้าเคลือบด้วยทองบางๆ ทำหน้าที่รับสัญญาณไปยังภาคขยายส่วนหน้าขั้วไฟฟ้าอีกขั้วด้วยอลูมิเนียม หัววัดรังสีชนิด Diffuse Junction ทำจากซิลิคอนที่มีความบริสุทธิ์โดยทั่วไปเป็นสารกึ่งตัวนำชนิด P เป็นฐานชั้นซิลิคอนมีรูปร่างเป็นเวเฟอร์บางๆ ส่วนสารกึ่งตัวนำชนิด N ทำจากซิลิคอนที่เติมเต็มฟอสฟอรัสเป็นสิ่งเจือปน โดยเผาที่อุณหภูมิสูง 800 ถึง 1,000 องศาเซลเซียส นำมาต่อกันเป็น PN เพื่อใช้เป็นหัววัดรังสี หัววัดรังสีซิลิคอนลิเธียมดริฟต์ วิธีการสร้างหัววัดชนิดนี้พัฒนาโดยเพลมี 2 ประการ 1. สร้าง PN Junction โดยการแพร่ลิเธียม Diffusion 2. เพิ่มความกว้างของ Depletion Region โดยวิธี Ion Drifting หัววัดรังสีชนิดเจอร์เมเนียมลิเธียมดริฟต์ 1. Planar Detector 2. The U-type Detector 3. The Wrap Around Detector 4. Coaxial Detector หัววัดรังสีชนิดไฮเปอร์โปรเจอร์เมเนียม การสร้างหัววัดรังสีไฮเปอร์โปรเจอร์เมเนียม ความเข้มข้นของสิ่งเจือปนประมาณ 10 กำลัง 16 อะตอมต่อลูกบาศก์เมตร ขั้นตอนที่สำคัญในการสร้างไฮเปอร์โปรเจอร์เมเนียมคือการสร้างขั้วสัมผัสที่มีความต้านทานต่ำ สมาชิกในกลุ่ม 1. นายฟิตรี มะยะ 2. นางสาวมารินี เจ๊ะอาลี 3. นางสาวมูนา สันหรน 4. นายมะเสดี อับดุลกอเดร์ 5. นายมูฮัมหมัดอานิส ซะนิ 6. นางสาวสารินา ฮัสบุลเลาะห์